ที่จะยกระดับการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยในฤดูกาลที่จะมาถึงนะคะเพื่อให้มีอรรถรสความมันและก็ตอบโจทย์แฟนฟุตบอลมากที่สุดค่ะ นายวราวุธเจนธนากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซ้นส์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัดผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกและทีมชาติไทยทุกระดับตั้งแต่ฤดูกาล 2021 ถึง 2028 รวม 8 ปีเต็มนะคะก็เปิดเผยว่าหลังจากการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลล่าสุดได้จบลง เซ้นส์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ ก็ได้เร่งเดินหน้าเพื่อเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีและ partner ชั้นนำระดับโลกที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นด้านการถ่ายทอดสดให้ได้มุมภาพที่แฟนบอลอยากเห็นนะคะจำนวนกล้องที่มากขึ้นจาก 8 เป็น 10 ถึง 12 ตัว แล้วก็มีคุณภาพที่คมชัดระดับ HD ค่ะ ด้านอรรถรสของผู้บรรยายเกมนั้นนะคะเซนส์ได้เพิ่มเติมในส่วนของ commentator ที่คร่ำหวอดในวงการลูกหนังเช่นปิยพงษ์ผิวอ่อนโชคทวีพรหมรัตน์สรายุทธชัยคำดีนิรุตสุรเสียงอนุรักษ์ศรีเกิดมาร่วมวิเคราะห์วิจารณ์เกมในเชิงลึกด้วยค่ะ พร้อมทั้งนักข่าวประจำสนามนะคะที่รายงานสถานการณ์ในสนามแบบเรียลไทม์และเปิดโอกาสให้คนรักฟุตบอลได้เข้ามาออดิชั่นเป็นนักพากย์หน้าใหม่ที่จะช่วยเติมเต็มในการดูฟุตบอลสนุกถูกใจยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้เซนส์ยังให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องของสถิติข้อมูลวิเคราะห์เกมที่รวดเร็วถูกต้องแม่นยำที่สุดโดยร่วมมือกับบริษัท partner ระดับโลกที่มีความพร้อมด้านการทำสถิติกีฬาฟุตบอลลีกชั้นนำของโลกเร็วๆนี้นะคะรับรองว่าคอบอลจะสามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจแบบเรียลไทม์ทุกที่ทุกเวลาตั้งแต่ฤดูกาล 2021 เป็นต้นไปซึ่งจะทำให้คอนเทนต์ฟุตบอลน่าสนใจและมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นค่ะแฟนบอลสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายนะคะผ่านหลายช่องทางมีเรื่องราวให้พูดคุยกันได้ตลอดทั้งวันทั้งก่อนแข่งและหลังแข่งนะคะเกิดเป็น community ของคนเชียร์ฟุตบอลไทยขนาดใหญ่ยิ่งขึ้นผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันเชียร์ไทยโดยคาดว่าจะเริ่มใช้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
ติดตามกันให้ดีนะครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับสำหรับฟุตบอลไทยในปีหน้าในซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับ
ใครที่ชอบดูฟุตบอลไทยนะคะก็ลองไปออดิชั่นดูไม่แน่นะคะคุณอาจจะได้เป็นนักพากย์หน้าใหม่ทำตามความฝันให้เป็นจริงด้วยนะคะ
ใช่นะครับผมมาปิด